เจ้าคิดจะกลับเมืองหลวงไปขอร้ององค์หญิงเหรอ
นานฟังว่ามีเสนาบดีเซียวหนุนหลังถ้าไม่ให้องค์หญิงช่วยเราสู้พวกเขาไม่ได้หรอก
เปล่าประโยชน์นะเซียวเจียหัวต้องใช้ทุกวิธีขัดขวางเจ้าแน่นอนเรื่องอันตรายอย่างเงี้ยข้าไม่ยอมให้เจ้าทำหรอก
เราไม่มีวิธีอื่นแล้วนะ
เฮ้ย เสียงกระดิ่งน่ารำคาญชะมัด
กระดิ่งนี่หนานฟังว่าบอกให้ท่านแขวนเหรอ
ใช่ เจ้าคงไม่คิดว่าหนานฟางเว่นจะวางฮวงจุ้ยให้ร้ายข้าหรอกนะข้ารู้มาว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งดาวนำโชคไม่น่าจะมีปัญหาหรอก
แต่การแขวนกระดิ่งในห้องจะทำให้จิตใจสับสน หนานฟางเว่นยังให้ท่านทำอะไรอีก
อ๋อยังมีอีกนะ เขาให้ข้าใช้เลือดตัวเองเขียนยันเนี่ย
หนานฟางเว่นนี่ร้ายกาจจริงๆ
ไม่หรอกยันโชคดีข้ารู้จักนะมันให้โชคด้านความรักแก่ข้าน่ะ
ความจริงนะใช่แต่นี่เป็นคำสาปเลือด คำสาปเลือดเป็นวิธีการแช่งของชนเผ่าเหมียว เป็นสิ่งอาถรรพ์สกปรก ท่านกลับนอนทับมันทุกวัน โชคดีเลยกลายเป็นโชคร้ายทุกข์ก็เลยมาถึงตัวนี่ไง วัวดำตัวเนี้ย หนานฟังไว้ก็แนะนำงั้นเหรอ
ใช่แล้วมีอยู่3ตัวเนี่ยทั้งหมดได้แค่วางในตำแหน่งปีเกิด เฮ้ยทำไมมีตะขาบอยู่ข้างในได้ล่ะ
ยังเหลืออีก2ตัว
ฮะ ทำไมกลายเป็นอย่างนี้ไปได้
ตะขาบแมงมุมแมงป่องงูพิษคางคก ล้วนมีพิษร้ายทั้งนั้น หนานฟางเว่นให้สัตว์พิษพวกนี้วางในทิศปีเกิดท่านทำให้ท่านอับโชคแถมยังมีเรื่องมีราว ยังมีหน้ามาบอกว่าฝันเป็นจริงฝันร้ายเป็นจริงนะสิ
ทำไมหนานฟางเว่นต้องทำอย่างนี้นะ ข้าไม่เข้าใจเลย
แย่แล้วแย่แล้วคุณชายข้างนอกมีทหารกลุ่มใหญ่บอกว่าจะยึดบ้านเรา
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ ฮะ
我軀殼，旁門正道兩立，得失哪一個？然而抱。